สิบบาท
แปรงสิบบาท
สิบบาทราคาเดียวทั้งร้านเลยจ้าแวะชมดูก่อนได้นะคะ
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟันนะครับ
ขนแปรงนุ่มขนแปรงไฟตัดไฟสลิมมีนะคะ
ไว้ดูไว้ชมสินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่นราคาส่งขายเพียงสิบบาท
จัดโปรให้เปลี่ยนแปลงสิบบาทครับ
แปรงสีฟัน และสบู่
การจัดรายการครับสินค้าจัดโปรนาทีทองครับ
วันนี้มาจัดโปรโมชั่นขายเพียง
สิบบาทราคาเดียวนะคะวันนี้วันเดียวนะคะ
ไม่มีใครเอามาขายนะครับสิบบาทครับ วันเดียวราคาเดียวครับ
วันนี้วันเดียวเลยจ้าสิบบาทราคาเดียวทั้งร้านเลยนะคะ
ไม่มีใครเอามาขายครับจากบริษัทจัดโปรโมชั่นสิบบาทครับ
สิบบาทจ้า
นุ่มๆก็มีครับแข
แบบนุ่มแบบแข็งสิบบาทนะคะขน็แปรงไฟตัดไฟสลิมมีนะคะ
งๆก็มีครับ
ค่าบุหรี่ค่าหินปูน
นุ่มๆก็มีครับแข็งๆก็มีครับ
ฝากร้านได้จ้ะซื้อได้รับเก็บไป
ราคาปกติ ห้าสิบเก้า
จัดโปรสิบ
นะคะ
เก้าสิบเก้า
บาทครับ ขายมีเหรียญจ่ายเหรียญเลยครับ
แถวหน้าจะแน่นทั้งหมดเลย
สิบบาท
อยู่หน้าแบบ
สิบบาทนะครับ
สินค้าจำเป็นต้องใช้
แถวที่ แบบ
จำเป็นต้อง
คะ
เหรียญจ่ายเหรียญครับสิบบาทนะครับ
เปลี่ยน แปรงสีฟันมะขาม
เลือกเลยค่ะแปรงเด็กก็มีค่ะแปรงเด็ก
แปรงสิบบาทครับ
ใช้สูตร
เลือกได้
จากบริษัท
มะขามแดง
แขวนได้นะคะเลือกเลย
สิบบาทราคาเดียว
สีลายลายจ้าเลือกเองเลยจ้า
ไว้ดูไว้ชมสบู่สบู่สมุนไพรผลไม้ไทยหกชนิด
เจ้าหญิงเอาแพนด้าไหมลูกเจ้าหญิงแพนด้าไหม
สบู่มะขามสบู่ขมิ้นสบู่มะละกอสบู่มังคุด
สิบบาทนะคะเป็นสิบบาทจากบริษัททิพย์นะคะสิบบาทราคาเดียวเลยจ้า
สบู่ส้ม สบู่น้ำนมข้าว วันนี้ จากราคาปกติก้อนละยี่สิบห้าสามสิบห้า
วันนี้วันเดียวนะคะวันนี้วันเดียวจ้าเรามาปีละครั้งสองครั้งเองนะคะ
วันนี้เรานำสบู่มาขายเพียงสิบบาท
ซื้อฝากลูกฝากหลานซื้อติดบ้านได้รับแขกได้นะคะ
สินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่นราคาพิเศษราคาส่งขายเพียงสิบบาทแปรงสีฟัน
ค้าจัดรายการสิบบาทครับ
สิบบาทสบู่สิบบาท
แปรงสิบบาทครับแปรงสิบบาท
ไว้ดูไว้ชมสินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่น
ค่ะ
ไว้ดู
สินค้ามาจัดรายการให้เปลี่ยนแปลงครับ แปรงเด็กน้อยแปรงผู้ใหญ่สิบบาทครับ
สิบบาท
ขนแปรงแข็งแข็งขนแปรงนุ่มๆสิบบาทครับจากหน่วยรถบริการให้เปลี่ยนแปลงครับ
ขายเพียง
สินค้าจัดรายการสิบบาทครับ
แปรงผู้ใหญ่
สินค้าจัดโปรโมชั่นสิบบาทวันเดียวราคาเดียวครับ
แม่เติมกลิ่นดูได้ค่ะสบู่ก้อนละสิบบาทจะเลือกเลย
วันเดียวราคาเดียวครับ แปรงสิบบาทครับ สบู่สิบบาทครับ จากหน่วยรถบริการครับ
ใหม่ ผลิตมาใหม่ๆเลยนะคะ
ให้เปลี่ยนแปลงครับให้เปลี่ยนแปลงครับ
แกะดูกล่องข้างในได้จ้ะผลิตมาใหม่ๆเลยจ้า
ออกหน่วยให้เปลี่ยนแปลงครับสิบบาทครับ
ผลิตได้นะคะมีอยู่
สินค้ามาจัดรายการสิบบาทครับ สิบบาทราคาเดียวครับ จัดโปรวันเดียวราคาเดียวครับสิบบาทครับ แปรงสิบบาทสบู่สิบบาทครับ หาซื้อกันไม่ได้ครับไม่มีใครเอามาขายนะครับสิบบาทครับ
สบู่
สินค้ามาจัดรายการสิบบาทครับ
สิบบาทนะคะแปรงสีฟันสิบบาทสบู่สิบบาทนะคะ
วันเดียวราคาเดียวครับแวะดูแวะชมกันก่อนครับ จัดโปรกันวันเดียวราคาเดียวครับสิบบาทครับ
สบู่น้ำนมข้าว
แปรงเด็กน้อยแปรงผู้ใหญ่สิบบาทครับ
สิบบาทจากราคาปกติ
สินค้าจัดรายการสิบบาทครับ
ห้าสามสิบห้า
สินค้ามาจัดรายการสิบบาทครับ
วันนี้เรานำสบู่มาขายเพียงสิบบาท
สินค้าจัดโปรโมชั่นสิบบาทครับ
การโปรโมชั่นราคาพิเศษราคาส่ง
จากหน่วยรถบริการ ให้เปลี่ยนแปลงครับบริษัทแปรงสีฟัน
ขายเพียง แปรงสีฟัน
Fenix ครับ
สิบบาทสบู่
สิบบาทราคาเดียวครับ
สิบบาท
ที่ตลาดคลองถมครับ
ไว้ดูไว้ชมสินค้ามาจัดรายการ
สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ครับ สินค้าขายง่ายขายดีขายเร็วขายไวกำไรงามครับ
บาท
สิบบาทครับรับสมัครตัวแทนจำหน่ายครับ
แปรงสีฟัน สบู่ วันนี้
สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายครับทักเข้ามาได้นะครับ
สิบบาท
สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
มีทั้งแปรง
จากหน่วย
แปรงผู้ใหญ่
รถบริการครับจำหน่ายแปรงสีฟันครับ
แบบแข็ง
และสบู่ครับ
แบบนุ่มๆ
สิบบาทครับ
แปรงสีฟัน
ขนแปรงแข็งขนแปรงนุ่มครับ
ฟันชาโค
สิบบาทราคาเดียวครับ
แปรงสีฟันกำจัดคราบชาคราบกาแฟ
จัดโปรให้เปลี่ยนแปลงครับสิบบาทครับ
คราบหินปูนจากราคาปกติ